กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยว นะครับในเช้านี้ครูดอยจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศในแปลงผัก ซึ่งวันนี้นะครับมีหมอกลงนะครับถือว่าหนาจัดเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวพาชม อันนี้ครูดอยเพาะกล้าสลัดไปนะครับ เมล็ดสลัด มีหลายพันธุ์นะครับ Red Oak Green Oak นะครับ Butterhead Finlay นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนสองถังนี้ก็จะเป็นผักคะน้านะครับเดี๋ยวครูดอยจะแยกคะน้า ลง หลุมละต้นนะครับนี่นะครับโอ้เดี๋ยวเราไปชมกันในแปลงผักกันเลยครับผม เช้านี้บรรยากาศโคตรดีแล้วครับ หมอกลงหนามากเลยนะครับ ว้าว โอ้สดชื่นจริงๆเลยครับ แน่นอนครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะออกกำลังกายกันนะครับเนี่ยนะครับ เราจะสับดินตรงนี้นะครับนี่นะครับ โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกะหล่ำปีกันก่อนนะครับ กะหล่ำปีเราจะพาไปดูเจ้าหนอนนะครับเจ้าหนอนมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีหนอนเยอะหรือเปล่านะครับเราจะไปดูกันเลยนะครับ ถ้ามีเราจะเก็บกัน ครับตอนนี้นะครับเจ้าหนอนดูกันมีหรือเปล่า ต้องไปดูที่นี่ ดูซิมีหรือเปล่านะครับ มีไหมมีไหม มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ตรงนี้ครับจะมีไหม ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ครับนี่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 เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะครับหนึ่งตัว จัดการเลยครับผม อย่าให้เล็ดลอดไปได้นะครับ เวลาปลูกผักต้องดูแลอย่างดีนะครับผมว้าโอ้โหน้ำค้างเต็มเลยครับเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับคะน้าเคียวครูดอยครับ โอ้โหมีใยแมงมุมเยอะมากครับ <laughs> ดูดิครับ สดชื่นจริงๆนะครับเนาะ บรรยากาศเป็นโคตรดีเลยครับ หมายถึงว่าน่าหลับต่อมากเลย <laughs> นะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็เพิ่งตื่นครับเนี่ย ตื่นเสร็จแล้วก็ลงมาดูแปลงผักเลยครับ มาดูเจ้าหนอนก่อนว่ามีเยอะไหมนะครับ นี่ดูตรงนี้สิ ตรงนี้น่าจะมีนะ มีหรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวโคตรใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้โห เจ้าหนอนชาเขียวหรือเปล่าเนี่ย เสร็จ จัดการเลยอย่าให้เหลือ นี่แน่ กินของกูได้ไงเล่า นี่ด้วย นี่แน่ ผักเขาปลูกเขานี่ไม่กินได้ไง เนาะ ต้องจัดการให้หมดพวกนี้ ต้องไล่ดูทุกต้นเลยนะครับเนี่ย ส่วนแรกมันจะอยู่ตรงที่ใบที่มันเจาะรูเล็กๆนะครับมันจะมาใหม่นะครับตัวเล็กๆต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะรดน้ำผักนะครับ รดน้ำผักเช้านี้นะครับ หมายถึงว่าเราจะล้างน้ำค้าง นะครับที่ลงมา โอ้ ตัวนี้ก็จะเป็นผักที่ครูได้เพาะครับไม่ขึ้นครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิช่วงก่อนหน้านั้นฝนตกนะครับ อุณหภูมิหรือว่าครูดอยอาจจะใส่ เมล็ดผักลึกเกินไปนะครับ กลบกับดินลึกเกินไปก็เลยไม่งอกนะครับ เดี๋ยวมาดูแปลงนี้บ้างนะครับ นี่เป็นกะหล่ำดอกนะครับผม เป็นครั้งแรกที่ครูดอยปลูกกะหล่ำดอกนะครับ มีลูกค้าสั่งจองกันมาเยอะมากเลยครับกะหล่ำดอกครับ มีแต่คนจองครับ นี่แหละแน่นอนครับกิโลกรัมละอย่างน้อย50ขึ้นแล้วครับกิโลกรัมหนึ่งนะครับครูดอยขายครับ เพราะเป็นผักปลอดสารพิษครับ โอ้โหนี่เหมือนกับจะมีเยอะเลยครับเนี่ย มันเจาะขนาดนี้เลยครับดูดิโอ้ นะครับ ดูครับโอ้โหตัวนี้โอ้โหตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โห จัดการเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหนี่ เยอะมากเลยอ่ะ มันคือกะจะมาให้ครูได้กินเลยหรือไงเนี่ย ดูดิ ต้นนี้ต้นเดียวมี 3-4 ตัวเลย ยังต้องมีแน่ๆเลยครับ โอ้โห เกินไปแบบนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นนะครับ การ เก็บหนอนตอนเช้านะครับ จัดการหนอนตอนเช้า ที่มารบกวน ในกะหล่ำปลีในกะหล่ำดอกของเรานะครับ โอ้ดูบรรยากาศกันอีกหนึ่งรอบครับผมเช้านี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปครูดอย เราจะอัปเดตแปลงผักในแปลงของเราตลอดเวลาเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามา คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ